จันทบุรีได้ชื่อว่าเป็นนครแห่งอัญมณี แหล่งค้าพลอยสำคัญระดับโลก และถ้าพูดถึงพลอยเมืองจันท์ก็ต้องนี่เลย พลอยทับทิมสยาม ที่แดงสดใส สวมใส่งดงามดูดีมีราคา หรือถ้าชอบสีเหลืองอย่างบุษราคัมก็สวยเด่นเปล่งประกาย พลอยไพลินจะสวมใส่เป็นเครื่องประดับอะไรก็ดูสง่า พลอยสตาร์ก็เปล่งประกายสมชื่อ ยิ่งสวมใส่นิ้วมือก็ยิ่งดูดี จะเลือกซื้อตามกำลังทรัพย์ หรือตามวันเดือนปีเกิดก็ตามใจ และอย่าลืมแวะมาที่นี่ ตลาดพลอยถนนศรีจันทร์ แหล่งค้าพลอยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจันทบุรี จันทบุรียังมีของดีขึ้นชื่อ นั่นก็คือเสื่อจันทบูรที่ทอจากต้นกกทำให้นุ่มเหนียวทนทาน เดี๋ยวนี้เสื่อจันทบูรไม่เชยแล้วนะ เพราะเขานำมาปรับรูปแบบให้ทันสมัย ดูดี มีสไตล์ โอ้ สุดยอด มาเมืองจันท์ทั้งทีต้องแวะซื้อของดีเมืองจันท์รับรองไม่ผิดหวัง คิดถึงจัง คิดถึงจันทบุรี